PlayingAtWork อึ
สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้พวกเรา PlayingAtWork จะมาพูดถึงตัว heal เริ่มต้นที่ดีที่สุดในเกมกันนะครับ ในตอนเริ่มต้นเกมจะมี quest ให้เราสุ่มหาตัว 5 ดาวฟรี 1 ตัว เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่แน่ใจว่า เอ้ย เราเลือกตัวอะไรดี ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าใครได้ลองเล่นเกมนี้ดูแล้วเนี่ย ก็คงปฏิเสธไม่ได้กับการที่ว่าทีมเราเนี่ยต้องมีตัว heal ตัว heal ที่ว่านั้นเนี่ยก็คือตัวทูตสวรรค์ธาตุน้ำนั่นเองครับ เริ่มจากที่หน้าตาของ monster ก่อนเลยนะครับ เป็นเทวดาเพศชายถือดาบที่เท่มาก
Okay.
บางคนอาจจะอวยเป็นผัวกันเลยก็มี ยิ่งร่างแปลงร่างนี่แบบว่าเท่กันไปใหญ่เลยครับ ตัว skill นี่เรียกว่าครบเครื่องสุดๆ เพราะมี skill ท่า heal เนี่ยถึง 2 ท่า มีทั้ง heal เดี่ยวและ heal หมู่ มี skill heal เดี่ยวที่ใช้ค่า mana เพียงแค่ 2 mana เท่านั้น ซึ่งใช้น้อยที่สุดในเกมแล้วครับ เมื่อปลุกพลังเนี่ย skill heal หมู่หลังจากที่ heal แล้วเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ heal ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นมาด้วย ซึ่งความแรงของการ heal ของตัวทูตสวรรค์นะครับจะสเกลจากค่าพลังป้องกันทำให้เป็น monster เนี่ยที่ถ้าเกิดเราใส่ rune ที่ถูกต้องเนี่ยจะถึกมากๆครับ โดยการที่เราใส่แต่ rune ป้องกันเนี่ยเพื่อให้มัน heal แรงด้วยแล้วเนี่ยครับมันจะกลายเป็นว่ามันเป็นตัวแท้งธรรมชาติชั้นดีให้กับเราไปด้วยในตัวเลย เรียกได้ว่าควบตำแหน่งทั้งแท้งและ heal ในตัวเดียวกัน
Okay.
ทำให้เวลาเราเนี่ยต้องการจะจัดทีมเนี่ยมันยืดหยุ่นมากๆ เพราะว่าอีก 2 ตัวที่เราจะเลือกใช้เนี่ยจะใช้เป็นตัวอะไรก็ได้ เพราะว่าเรามีตัวที่สามารถแท้งได้แล้วก็ heal ได้แล้ว เป็นตัวที่ผมว่าเหมาะกับ summoner ทุกๆตัวในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องโลลี่ออเบียหรือคลีฟที่สำคัญเราสามารถปลุกพลังได้ง่ายๆตั้งแต่ช่วงต้นเกมด้วย trick จากคลิปของเราที่แล้วนะครับ หากใครยังไม่ทราบ trick นี้ก็กดตามลิงก์นี้ไปได้เลยครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับสำหรับทูตสวรรค์น้ำที่เรามารีวิวให้ในวันนี้ อันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ หากเพื่อนๆมีความคิดยังไงคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ